ที่เขาเงียบไปเป็นเพราะว่าเขาหมดใจหรือว่าไม่ว่างจริงๆ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่สงสัยในความสัมพันธ์กับใครบางคนอาจจะเป็นคนคุยก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกดีๆกันอยู่นะแล้วอยู่ๆเขาเงียบหายไปคุณอยากจะรู้ว่าเขาเนี่ย หมดใจ หรือว่าเขาแค่ไม่ได้ว่างจริงๆเดี๋ยวสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะคะขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะว่าตอนนี้เขาไม่ว่างจริงๆหรือว่าเขาหมดใจกับคุณไปแล้วขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าเขาไม่ว่างจริงๆหรือว่าหมดใจกับคุณไปแล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วจะว่าหมดใจก็ไม่ใช่นะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขายังดูมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารบอกอะไร ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเขาน่าจะยังคงรู้สึกดีกับคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ข้อที่ว่าเขาหมดใจหรือเปล่าเนี่ยอาจจะตัดทิ้งได้เลยเพราะเขาน่าจะยังไม่ได้หมดใจกับคุณหรอกเพราะความรู้สึกดีๆยังคงมีอยู่แต่ถามว่ามีอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจหรือรู้สึก ไม่สดใสสดชื่นกับความสัมพันธ์ไหมก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้เหมือนกันไม่แน่ใจว่าตอนที่คบกัน มีการแบบว่า มีความรู้สึกกดดันอะไรหรือเปล่าเนาะอาจจะไปสร้างความกดดันอะไรบางอย่างให้เขาโดยไม่รู้ตัวขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ เป็นไปได้ว่าดูจากพลังงานตรงนี้คุณอาจจะจดจ่อใจจดใจจ่อนะอยู่กับเขามากเกินไปหรือ คุณอาจจะคาดหวังให้เขาสร้างความสุขให้กับคุณมากกว่าการที่คุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองมากเกินไปนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ได้หมดใจนะเขาไม่ได้หมดใจกับคุณแต่บางครั้งบางทีมันอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้เต็มที่ 100% สักทีนะอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรืออาจจะรู้สึกไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้ก็รู้สึกท้อแท้นะคะอันดับที่1นะ ทีนี้ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าไอ้ในเรื่องของการหมดใจเนี่ยไม่ใช่แน่ๆนะอาจจะมีความรู้สึกกังวลใจซะมากกว่านะแต่ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ไอ้การไม่ว่างจริงๆเนี่ยอาจจะมากกว่า1คือต้องบอกว่าสาเหตุที่เขาเงียบไปคือ1เขาอาจจะไม่ว่างจริงๆนะ2คือ เขาอาจจะมีความรู้สึกกังวล เวลาที่เขาทำอะไรไม่เป็นไปตามที่เขาพูดอ่ะคือเขาทำไม่ได้อย่างที่พูดอ่ะแล้วมันทำให้คุณเสียใจมันต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกดีนะสิ่งเหล่านี้มันอาจจะทำให้เขาเงียบไปนะคือถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็เลยไม่กล้าที่จะสัญญาไปเลยดีกว่ามันก็เลยทำให้เขาเงียบหายไปแต่ถามว่าหมดใจไหมไม่ได้หมดใจยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่แต่ไม่ได้มีคน